สวัสดียามเย็นเอ้ยยามเช้าพูดผิดยามเช้านะครับ นี่ครับพามาชมลูกทุเรียน โตแล้วครับ ลูกนี้ออกดอกก่อนเขาก็โตก่อนเขาเลย ได้เหลือสี่ลูกครับจากพวงนี้ประมาณที่มันติด ลูกเล็กๆตอนนั้นประมาณสิบกว่าลูก ในร่วงเหลืออยู่สี่ลูก นี่ ที่กำลังเป็นลูกเล็กๆออกเป็นหางแย้ก็มีนี่ลูกเล็กๆเยอะอยู่ นี่ นี่กำลังออกดอกเต็มเลยนี่นี่เห็นไหมพวกช่อดอกตาดอกเขา เยอะมากเลยนี่ พวกที่กำลังออกดอกตาดอก ใส่ปุ๋ย เร่งดอกและผลไป ออกมาเต็มเลยนะข้างบนนะ เป็น ช่อเล็กๆเต็มเลย ใส่ปุ๋ยเร่ง ดอกและผลไปสามรอบแล้ว ช่อเล็กๆออกมาเต็มเลยนี่ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้เยอะมากช่อเล็กๆ เฉพาะกิ่งเดียวนี่ อย่างเยอะเลย ทางนี้ก็เยอะ นี่ทางนี้ก็ออกช่อเล็กๆมาเต็มเลย ใส่ปุ๋ยเร่งดอกและผลโต ได้ ผลผลิตอยู่ครับ ซื้อมาใส่องุ่นกับ ใส่ทุเรียนนู่นเห็นไหมทางนู้นนะ ซื้อมาใส่องุ่นกับทุเรียน อย่างสวยอะดู โอ้โห อย่างเยอะเลยนี่ มีแต่ช่อดอกนะนี่ กำลังจะออกมา ช่อดอก กิ่งนู้นข้างบนกิ่งข้างบนกิ่งข้างบนครับดูครับกิ่งข้างบน นี่กิ่งนี้ก็ เริ่มออก เริ่มออกทุกกิ่งครับนะข้างบนมีทั้งดอกใหญ่และดอกกำลังออกเต็มเลย อืมกิ่งใหญ่ๆก็มาออกข้างล่างเป็นต่ำๆตรงนี้ อืมนี่เห็นไหมเต็มเลยนี่ โอ้ ปุ๋ยนี้ สูตรนี้ดีครับปุ๋ย ที่ซื้อมาใส่องุ่น ออกช่อดอกเยอะเลย ออกเยอะกว่าทุกปีครับเนี่ย โตแล้วนี่ห้ามร่วงอีกนะจะหมดแล้วแค่นี้นะเหลือแค่นี้นะ สามหนึ่งห้าสอง ให้มันเหลือแค่นี้แหละ อย่าร่วงอีก นู่นตัวนู้นก็ลองเป็นดอกเล็กๆ ครับแค่นี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพามาชมทุเรียน ออกดอกออกลูก